ฝนกำลังตกๆเลยนะครับ แต่น้องเขาก็ยังมาสอยสะตอให้นะ เนี่ย น้องเขาใจดีมากๆเลย น่าจะได้นิดนึงนะ ผมกางร่มออกมาเนี่ย ส่วนน้องเขาผมบอกให้ลงมาก่อนเขาก็ไม่ลงนะ เขาจะทำให้เสร็จนะ
ผมก็ช่วยเราเสร็จแล้ว
ครับ
ที่เราไม่ได้ไหนกันนะคือได้เต้นน้อง
ครับ เนี่ยนะ น้องเขาบอกว่าโทรศัพท์เขากลางอยู่กลางสายฝน โอ้โห เรียบร้อยนะ ครับ เจอแล้วครับ เห็นไหมลำบากนะกว่าจะได้กินนะไม่ได้ง่ายๆนะครับ อันนี้ก็สัก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ฝักเองนะหนึ่งช่อนะ สุดๆนู่นนะ ฝนก็ปล่อยนะดูโทรศัพท์น้องเขาก็เปียกแล้วนะ เห็นไหมกว่าจะได้กินนะ โอเคนะครับ ผมก็ถ่ายไว้สักนิดนึงนะ เป็นกำลังใจให้น้องเขาด้วยนะน้องเขาก็แข็งแกร่งนะ ขึ้นไปแล้วก็เอาลงให้ได้ทุกทีนะครับ นี่นะวันนี้นะประมาณดูครับ เม็ดก็ยังถี่เหมือนเดิมนะ โอเค เหมือนที่ผมบอกนะ เนี่ยนะครับ ปล่อยมาตามเชือกนะ แล้วก็ให้ไหลลงมาเพราะมันจะไม่หักนะ โอเค วันนี้ก็ลากันไปที่บ้านสวนลุงติ่งกับสตอบ้านแร่รสชาติอร่อยๆดินชุดตรงนี้มันเหมาะที่จะปลูกสตอแล้วอร่อยนะครับมันก็เลยออกมารสชาติค่อนข้างดีนะ กินแล้วอร่อยตลอดนะ เพื่อนๆที่ได้ทานแล้วชุดแรกคงจะเห็น ถึงความอร่อยแล้วนะวันนี้ก็สั้นๆนะครับเพื่อนไปละแค่นี้นะสวัสดีครับ